สบายดีพี่น้องบ่จะผู้ทุกคนน้องสุบอนจ้ะพี่น้องค่ะ มารีวิวของฝากจาก จากเออบุรีรัมย์นะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะ ว่าข้างในมีอะไรนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ มาลุ้นกันเลยค่ะว่าข้างในเป็นอะไรนะคะ จากน้องตูน น้องตูนสาวลาวจ้ะ ฝากมาให้แต่บุรีรัมย์นะคะ นี่ โอ้ใส่กล่องอันนี้เลย มาหอดเลยเนาะ ไอ้ยะ ไอ้ยะน้ำจิ้ม มาดูด้วยกันเลยค่ะไอ้ยะไอ้ยะ นี่ แทนแทนแทน น้ำจิ้ม สุกี้ค่ะนี่ค่ะดูได้เลยค่ะ ไม่ให้ดูตาละค่ะนี่แหละดูทางนี้เลย ไม่ได้ค่าโฆษณานะคะน้องฝากน้ำจิ้มสุกี้มาให้กินค่ะอร่อยมากๆค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีครีมนะคะอันนี้ค่ะ หนึ่งกล่องนะคะน้องบอกฝากมาให้ใช้ลงใช้ดูนะคะนี่ นี่ค่ะ น้องฝากมาให้ลองใช้ดูนะคะ ได้รับแล้วนะคะ น้ำจิ้มสุกี้จากบุรีรัมย์นะคะน้ำจิ้มสุกี้น้ำจิ้ม หมูกระทะนะคะนะ ได้รับแล้วนะคะน้องสาว ขอบคุณมากๆเลย ได้รับของฝากแล้วขอบคุณน้องสาวขอบคุณน้องตูนนะคะช่อง YouTube กับน้องตูนสาวลาวนะคะเนาะ บาวกี้อีสานอีสานใต้นี่แหละจ้ะช่อง YouTube นะคะ นี่ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ตอนนี้น้องน้องไม่ค่อยได้ลงคลิปค่ะ น้องอันเพิ่น อันไล่สดขายต้นไม้นะคะอุดหนุนไหนเด้อค่ะเด้อ เพจน้องตูนน้องตูนผ้าไหมไทยผ้าไหมนี่แหละค่ะผ้าไหมลาวด้วยอะไรนี่แหละ ค่ะ ขอบคุณมากๆเด้อน้องสาวเด้อขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ น้ำจิ้มสุกี้อันนี้อร่อยมากค่ะน้ำจิ้มอันนี้นะ หาซื้อเลยค่ะแต่อันนี้มันมีมันมีแต่อยู่ ประโคนชัยค่ะมันมีแต่อยู่บุรีรัมย์อยู่อำเภอประโคนชัยนะคะ แพรวากินแล้วติดใจค่ะ ติดใจมากๆเลยค่ะ ขวดละเก้าสิบบาทค่ะนี่ อร่อยมากๆนี่ ของแชมป์ค่ะ ของแชมป์แชมป์ จากคลิปนี้ก็ยังได้เลยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งจากพี่น้องจ้าเพื่อจะบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่สาระประกินฟางเนาะ น้องเถอะว่าเบิ่งคลิปแพรวาขอพบความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะจะเจ็บบ่ไข้มือใส่หลายๆจากพี่น้องจ้าเออยังมีอันนึงค่ะแพรวาบ่ได้บอกเนาะค่ะเนาะ น้องเพิ่นโอนเงินมาให้อัน น้องผลซื้อขนมกินพร้อมค่ะ ห้าร้อยบาทขอให้น้องเจริญเจริญรุ่งเรืองเด้อน้องตูนเอ้ยสุขภาพแข็งแรงทั้งน้องตูนทั้งน้องกี้ให้ดันๆ เอ่อ อย่าเจ็บอย่าไข้มือใส่หลายๆจ้า ขอบใจหลายๆน้องสาว เพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทจ้ะ โอนเงินมาให้ห้าร้อยบาท เดี๋ยวเขาจะหาว่า สร้างภาพหรือว่าสร้างกระแสพูดเอานะคะเนาะได้ใส่เบิ่งนะคะเด้อ เดี๋ยวแพรวาสิให้เบิ่งว่ามันแม่นความจริงบ่ นี่ค่ะ นี่ค่ะน้องเพิ่นโอนเงินมาให้ห้าร้อยบาทค่ะนะคะ นี่แหละไม่ต้องให้ดูอะไรมากหรอกค่ะนี่ โอนมาให้ห้าร้อยบาทนี่แหละค่ะนี่ ให้ดูตรงนี้เลยค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ขอบคุณน้องได้หลายเด้อขอให้เจริญเจริญเด้อน้องสาวสุขภาพแข็งแรงเนาะจักสิมีคำใดมาเว้าเนาะ ขอบคุณมากๆจ้า